หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ว้ายหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ช่วย ว้าย ว้ายเป็นอย่างนี้เลย ล้างมือ ล้างมือเลย ล้างมือเลย โอ้อะ บู นี่ จึ๊งไว้ จึ๊งไว้ แม่เอาฟองปิดปิด แม่เอาฟองปิดปิดไว้ก่อน ให้น้องนิกกี้หยิบไดโนเสาร์มาใส่ขันไหนหยิบขึ้นมาซิเจอตัวอะไร เจอตัวอะไร ไหนเจอไดโนเสาร์ตัวไหนบ้างคะ เอาจีเร็กมาใส่ขันเลยค่ะ เอาเพื่อนก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนิกกี้จะพาไดโนเสาร์มาอาบน้ำไหนไดโนเสาร์อยู่ไหนเอาไดโนเสาร์มาอาบน้ำอ่ะ ไหนเพื่อนดูด้วยดิ นี่ไดโนเสาร์มาอาบน้ำแล้วเดี๋ยวมีลูกโป่งแม่จะสูบลูกโป่งให้ลูกโป่งเราเต็มเลยนะคะ วันนี้ แม่จะสูบลูกโป่งให้ เอาน้ำ เอา นี่ โดน Nicky เยอะ โดน Nicky เยอะเลย
ตัวนี้ตัวไร
นี่เดี๋ยวแม่สูบให้ นี่นะคะน้องๆ อุ้ยมันมีรูอันที่รั่วด้วยนะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เปิดน้ำแรงๆให้แม่หน่อยค่ะ เปิดน้ำแรงๆให้แม่หน่อยค่ะ โอ้ว้าว ว้าย <laughs> โอ้อันนี้ลูกใหญ่เลยเนี่ย นี่อ่ะ แล้วอันนี้ทำไมมันไม่เข้าอ่ะ เก่งมาก อันนี้ทำไมมันไม่เข้าเนี่ย น้ำใส่อย่างนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวจะใส่ทำใส่ให้เต็มเลย ใส่ให้เต็มเลย เอาไปโยนตรงนู้นสิลูก เอาไปโยนเล่นตรงนู้น ต้มน้ำ นี่ ปุ๊ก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  นี่ นี่แม่สูบลูกนี้ให้ สีอะไรเนี่ย อันนี้สีอะไรไม่รู้นี่
ที่โต
<laughs> อู้ลูกโป่งเต็มเลยครับ ไหนหยิบลูกโป่งโชว์เพื่อนๆดูหน่อยสิลูกโป่งอันใหญ่ๆเนี่ย ฮะ เพื่อนๆดูหน่อยสิ นี่ ใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้อันนั้นสีอะไรสีชมพูอันนั้นสีชมพู ชมพูพิง
ไอ้
นี่ <laughs> อันนี้มันรั่วอันนี้อุดเหรออันนี้อุดไม่ได้หรอกมันรั่วนี้ ปูด เลย รั่วหมดแล้ว เอาทิ้งเอาทิ้งอันนี้มันรั่วเดี๋ยวเอาทิ้ง เราใส่ลูกโป่งเต็มอ่างแล้วนะน้องๆเดี๋ยวแม่จะใส่ฟองให้น้องนิกกี้หาไดโนเสาร์นะว่าน้องนิกกี้จะหาไดโนเสาร์เจอหรือเปล่า เดี๋ยวแม่จะใส่ฟองให้นะให้น้องนิกกี้หาไดโนเสาร์ ว่าน้องนิกกี้จะหาไดโนเสาร์เจอไหม นี่แม่จะทำฟองให้ แต่ว่าไดโนเสาร์มันลอยน้ำอ่ะมันก็หาง่ายเลยอ่ะ โอ้เริ่มมองไม่เห็นแล้วเริ่มมองไม่เห็นแล้วเริ่มมองไม่เห็นแล้วลูกโป่งก็บัง ลูกโป่งก็บังไดโนเสาร์โดนลูกโป่งบัง เอาไดโนเสาร์ไปอยู่ข้างล่างไดโนเสาร์ไปอยู่ข้างล่างให้ลูกโป่งบัง <laughs> ไม่ต้องเดี๋ยวเราหาไดโนเสาร์ก่อน อ่ะแม่เอาฟองปิดปิด แม่เอาฟองปิดปิดไว้ก่อน ฟองปิดปิดไว้
นี่ตัวนี่กี่ตัว
อ่ะ
หาตัวไหม
กี้จะให้น้องนิกกี้หยิบไดโนเสาร์มาใส่ขันไหนหยิบขึ้นมาซิเจอตัวอะไร เจอตัวอะไร อ่ะหยิบไดโนเสาร์ไหนเจอไดโนเสาร์ตัวไหนบ้างคะ
ชีเว
เอาจีเร็กมาใส่ขันเลยค่ะ เอาใส่ขันไว้ใส่ขันไว้ลูกเอาใส่ขันไว้
ปูมือ
โอ้เดี๋ยวค่อยล้างน้ำเดี๋ยวค่อยเอาล้างน้ำอ่ะต่อไปตัวอะไรอีก
ตัวตู
แองคิโลซอรัส ต่อไปตัวอะไรอีกคะ อันนั้นอะไรพาราซอร์ อันนั้นตัวอะไรครับ
ดู
สเตโก ใช่ไหม
เตโก
สเตโกซอรัสอันนี้ตัวอะไร
คารา ตัวตู
ไทรเซราทอปส์ แล้วมีตัวอะไรอีก อันนั้นตัวอะไรอะ
บานู
สไปโนเหรอสไปโนซอรัส มีตัวไหนอีกมีตัวไหนอีก มีตัวไหนอีก <laughs> นั่นไม่ใช่เอามาให้แม่นั้นที่สูบลูกโป่งเอามาให้แม่มาที่สูบลูกโป่งมาให้แม่ อันนั้นตัวอะไรอ่ะ
ยา
ยีราฟเหรอ ยีราฟเอามาใส่ขันไว้เลยใส่ขันไว้หมดยังไหนควานหาที่หมดยัง หมดยังมีอีกเปล่า มีอีกเปล่า มีอีกเปล่า เจอคอยาว เจอคอยาวเอาคอยาวมาใส่ไว้
จุนะ
เอาจุ่มน้ำเหรอเอาคอยาวลอยน้ำเลยเหรอ ไหนบีบลูกโป่งให้เพื่อนดูหน่อยสิบีบลูกโป่งแตก ไหนหันมาทางนี้ด้วยหันมาให้เพื่อนๆดูด้วยอ่ะบีบสิ บีบสิ เอ้ยเอ้ย บีบแรงๆสิ ว้ายตกเลยเอาใหม่เอาใหม่อ่ะเดี๋ยวแม่ถือให้เอาแม่ถือให้อ่ะแล้วบีบ เฮ้ย บีบแรงๆสิลูก หนึ่งสองสามบีบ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  เพื่อนๆดูสิ บีบได้ไหมโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกมันรั่วนะ โอ้ยลูกมันรั่ว <laughs> โอ้ยลูกมันรั่ว โอ้ลูกมันรั่วโอ้บีบใส่ตัวเองเลยฉี่ใส่ตัวเองเลยเอาไปไหนแล้วนี่แม่บีบให้หนึ่งสอง อันไหน Nicky บีบบ้างสิ กี้บีบบ้างสิ อ่ะบีบบ้างสิอ่ะ
ไม่ชูไม่ชูวะ
อ่ะแม่ช่วยแม่ช่วยแม่บีบแล้วนะ หนึ่งสองสาม นี่ให้เพื่อนๆดูหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม นี่ไงแม่ให้เพื่อนๆดูอ่ะแม่ทำอีกอันนึง แม่ทำอีกอันนึง หนึ่งสองสาม เฮ้ย ว้าย แตกหมดเลยนี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอีกอันนึง เพื่อนๆดูอีกอันนึงหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อุ้ยไม่ได้ อุ้ยไม่ได้อย่านึกอย่านึกว้าย ว้าย ว้ายเป็นอย่างนี้เลย
ล้างมือ
ล้างมือโอ้ล้างมือเลยล้างมือเลย โอ้อะ
ล้างมือล้าง
บู หมดแล้วน้ำหมดแล้ว เจาะสองอันพร้อมกันเลย นี่เดี๋ยวแม่จะทำสองอันพร้อมกันเลยนะน้องๆนี่
มา
จึงไว้ จึงไว้ ปุ๊บตุ้มน้ำกระจายเลย
กระจาย
เออ
ค่ะ
อ่ะน้ำกระจายไหน Nicky โยนลงน้ำสิโยนลงน้ำให้น้ำกระจายสิ ฮึบตุ้ม เอาอีกทีนึงอีกทีนึงให้น้ำกระจายอีกทีนึง โยนให้น้ำกระจายอีกทีนึงหนึ่งสองสาม อ้าวไปแตกข้างหลังเลยตุ่ม อ่ะหนึ่ง
ดู
สองสาม หนึ่งสองสามโยนเลยครับ นี่โอ้ นี่เดี๋ยวแม่โยนให้หนึ่งสองอ่ะ Nicky โยนเอง Nicky โยนเองอ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ฮึบตุ้ม เอามาเรามาถูสบู่ให้ไดโนเสาร์ที่ไดโนเสาร์เราสกปรกมากเลย เอาสบู่มาถูให้ไดโนเสาร์สิ นี่เอาอันนี้ถู
อันนี้ถู
อ่ะ Nicky ถูอาบน้ำให้ไดโนเสาร์ อ่ะ
อันนั้น
อ๋อเดี๋ยว Nicky อาบน้ำให้ไดโนเสาร์ ถูถูถูไดโนเสาร์อ่ะเราเล่นสกปรกอ่ะเวลาเราเอาไปเล่นข้างนอกอ่ะ เราก็เลยต้องเอามาอาบน้ำ อาบน้ำอาบแองคิโลซอรัส แองคิโลซอรัส อาบเสร็จแล้วเอาตัวใหม่มาอาบ เสร็จแล้วเอาตัวใหม่มาอาบ อันนั้นตัวอะไรยีราฟยีราฟอ่ะยีราฟอาบ อาบให้ยีราฟ เสร็จแล้วใส่นี่ไว้เสร็จแล้วใส่ขันไว้เอาตัวอีกเอาตัวอื่นมาอาบให้อีกเอามาถูสบู่ อันนั้นตัวอะไร คอยาวแบคิโออ่ะถูด้วยถูด้วยครับ ถูสบู่ให้มันด้วยครับ จุ่มน้ำจุ่มน้ำ เอาถูสบู่ให้แอนแบคิโอครับ ถูเยอะๆถูเยอะๆมันสกปรก อ่ะถูเสร็จยังถูเสร็จแล้วเอามาใส่ขัน ถูเสร็จแล้วเอามาใส่ขัน ใส่ขันไว้ จุ่มน้ำจุ่มน้ำ สะอาดยังสะอาดยัง สะอาดยัง โอ้ ถูแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ เอาเสร็จแล้วใส่ขันต่อไปตัวไหน ทีเร็ก ไหนถูทีเร็กทีเร็กฟองเต็มเลย ทีเร็กฟองเต็มเลยอ่ะถูถูหน่อยสกปรกทีเร็กสกปรกถูถูหน่อย ถูหน่อยครับ โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วใส่ขันเลยครับตัวไปตัวไหน ตัวไหนต่อไปตัวไหน โตไทรเซราทอปส์ มาถูเลย ถูให้สะอาดเลยนะ เอาเขามันติดละ เขาไทรเซราทอปส์ติดละ <laughs> เอาถูถูถู เสร็จยัง เสร็จแล้วใส่ขันเสร็จแล้วใส่ขันต่อตัวต่อไป ตัวอะไรนี่ พาราซอเอาพาราซอยังไม่ได้ถูเลยเอามาถูสบู่ก่อน เอามาขัดขัดก่อนเร็วมันดำดำโอ้ขัดขัดถูถูมันก่อนมันดำดำ เอาติดหงอนเอาติดหงอนติดหงอน
แปโซโลโล
โอ้เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วใส่ขันเลยครับ เอาพาราซอลใส่ขันเลยครับตัวต่อไปเอาตัวต่อไปมาถู
งู
ตัวอะไรน่ะ
สีขาว
ฮะ
โอ
แต่สเตโก อ่ะถูสเตโกเลยอุ้ยมีลูกโป่งติดด้วยเอาลูกโป่งออกด้วยน่ะ ลูกโป่งติดมันน่ะ เอาลูกโป่งออกด้วยลูกโป่งติด ออกแล้วเอาถูได้ มาขัดเลยขัดเลย โอ้โห เก่งมากเอาเสร็จแล้วเอาเสร็จแล้วใส่ขันเอาตัวต่อไป ตัวต่อไปตัวต่อไปมีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะในน้ำมีอีกไหมคะ นู่นไงนู่นไงนู่นไงตัวอะไรน่ะน่ะดำๆน่ะ ตัวอะไรนั่นน่ะ
บาโน
สไปโนเอามาเอาสไปโนมาขัดด้วยเอาจุ่มมาจุ่มน้ำสบู่ เอามาจุ่มน้ำสบู่ขัดด้วยเร็วโอ้ เอาสไปโนขัดด้วย โอ้ยเก่งเสร็จแล้วเก่งมาก
ตัวไป
ตัวต่อไปมีอีกไหมล่ะ
ไม่มี
ไม่มีไหนควานหาดิมีควานหาดิเอามือหยิบดิมีอีกเปล่า เอามือหยิบดิมีอีกเปล่า มีอีกเปล่า ไม่มีแล้วเนาะ ไม่มีแล้วเนาะ ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วเดี๋ยวเอาน้ำล้างเอาเปิดน้ำล้างเลย เปิดน้ำล้างเลยครับ อ่ะ เปิดน้ำล้างมัน ล้างสบู่ออกให้ไดโนเสาร์นะเราอาบน้ำสบู่มันเสร็จแล้วนะ ล้างน้ำเปล่าให้มันนะเดี๋ยวเราเอาไปตากแดดให้มันแห้งๆฆ่าเชื้อโรคนะคะเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปน้องนิกกี้ก็จะอาบน้ำแล้วนะคะน้องๆน้องนิกกี้บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนไปแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำสวัสดีครับด้วยสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับน้องนิกกี้อาบน้ำก่อนลงน้ำเลยลงอ่างเลย ลงอ่างเลยครับ อย่าเพิ่งถอดอย่าเพิ่งถอดโป๊ะเอาลงอ่างก่อนลงอ่างก่อน ลงอ่างก่อนนี่ นี่นั่งลงนั่งลงหันหน้ามาหาเพื่อนๆด้วย หันหน้ามาหาเพื่อนๆหน่อยครับบ๊ายบาย นิกกี้อาบน้ำก่อนนะครับ
NickyNan Channel